ไปย่อมเด้อค่ะ
เห็นไหมร้อยห้าสิบคนแล้วเอาเร็ว
ลูกสิ้นค่ะห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย บ้านหักน้องฟิล์มเดี๋ยวไปย่อมเด้อค่ะตอนนี้ลูกสิ้นนะคะลูกสิ้นลูกสิ้นอย่าไปย่อมเด้อค่ะ
ถ้าพี่น้องถึง
เมา
ถ้าพี่น้องถึงสองร้อยคนสิพาไปหาหัวหน้าแต๋วเลย ถ้าถึงสองร้อยคนโอ๊ยอย่าถึงเลย
ถ้าพี่
ร้อยแปดสิบแล้ว
ร้อยแปดสิบถ้าพี่น้องฮอดสองร้อย
ถ้าถึงสองร้อยคนเดี๋ยวพาไปหาพี่แต้วเลยค่ะ
พี่โบจะเหมาลูกชิ้นสองร้อยบาท
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยร้อยเก้าสิบเก้า
ได้แท้สองร้อย
สองร้อยจะมาสองร้อยพี่โบเลี้ยงขอบคุณขอบคุณพี่โบเลี้ยงงานลูกชิ้นสองร้อยกับอาจารย์นัก
สองร้อย
ไปเลย
ดนตรีค่ะ
เมาแล้วพี่แจงขอบคุณมาดาม
มา
สวัสดีค่ะ
แจงนะคะเมาลูกชิ้นห้าร้อยบาทอุ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องพรนะ
มีอีกอยู่นะคะมีอีกห้าร้อย
มากมากมาก
โอ้ยยังไงสิกินเหลือ เอ้ยสิกินเบิร์ด
เนี่ยเดี๋ยวของพี่โบอีกสองร้อย
เพราะว่ามีอีกค่ะอันนี้เซ็ตอะไรนะคะพี่พี่พี่
นับเลย
สวัสดีค่ะ
กอนแกงแม่นั้นก็ได้ค่ะมีคนเหมาแล้ว
หมดพอดีเลย
นับเลยให้พี่แจงเร็ว
อันนี้หมดพอดีเลย
อืมนี่ไงก็
นี่นี่หาร้อยหาร้อย
ให้น้องกินด้วยเพราะว่าพี่แจงเหมาแล้ว
ก็นั่นแหละไงก็พี่
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องซื้อเลยเดี๋ยวพี่แจงให้
ขอบคุณพี่แจงนะคะ
มาแล้ว
เจ้าว่างผู้ผู้โอนลอยหนึ่ง
ผู้ถ่ายกินหาอร่อยวะ
ผู้ด่ากิน ผู้ก็ขายได้ด้วย
สวัสดีทุกคนนะคะ
เอ้า เส้นนี้มีคนมาแล้วเขาออกไปออกมาเลย
สวัสดีทั้งสามร้อยคนด้วยนะคะ โอ้ยสามร้อยคนแล้วต้องไปหาพี่แต้วแล้วล่ะ
โมเมน ราคาเหมาราคาเหมาอัน
พี่
บ้านฮักน้องฟิล์มไปใช้ค่ะ
วันลูกค้านะคะวันนี้ก็อย่าเพิ่งกลับนะคะเก็บร้านช่วยก่อน
เมานับของพี่เอาเมาของพี่แจงเมาหาร้อยกับสินับใหม่หาร้อยของของพี่โบเมา
อ่าสวัสดี
เมา
บทท่านเราว่าเหมา
ทุกท่านนะคะ
สินับใหม่ให้อีกสองร้อย
อยู่ เดี๋ยวพามาดูน้อง
พี่พี่แจงว่าอันเอาทางนั้นทางทางนั้นคือเหมาหาร้อยทางนี้คือเหมาสองร้อยหนึ่งราคาคือพอทอกัน
อ๋อมันมีราคามิตรภาพกับราคา
เดี๋ยว
อ่ะน้องโมน้องโมพูดจีน้องโมเอาไปพูดจี
ทำไมอ่ะ
บัญชี
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องรถเมล์ official สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้ว สวัสดีทักทายค่ะวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานหมอลำเสียงแจ๋วนะคะเมื่อนี้เปิดทำการค่ะพี่น้องนะคะตอนนี้
อันนี้นะคะ
ปิง
I love TikTok แล้ว TikTok ก็จะ
ขอบคุณมาดามแจง
love เรา
อย่าลืมโพสต์ขอบคุณมาดามแจงด้วยนะคะ ที่เลี้ยงเด็กๆ
ขอบ ได้ค่ะ
กินเขากับยังกันค่ะ เนี้ยกินบักลายเลยค่ะ
สวัสดีสี่สิบท่านตอนนี้ค่ะ
พี่จะบอก
พี่เจ้ากินข้าว
อ้ออย่าลืมนำ
สี่สิบแล้ว
อ๋ออย่าลืมนับปีกไก่น้ำเด้อโม่
นี่ไง พี่น้องเขามาค่ะเขามาค่ะมีหยังมีแนวสีฟังค่ะ
มีปีกไก่ด้วยเหรอ
เอฟ ซี ครับผมขอบคุณค่ะปีไก่ก็มี
อ้าว
มีแนวสีอ่อยพี่น้องฟัง
มาเหมาค่ะ
มาเร็วๆเร็ว มีแนวเว้า ว่ายาหันอาจารย์น้องโนตีแม่เอาลูกชิ้นสิเอาน้ำเฮาไปแล้วก็เอามาทอดน้ำมันเฮา
ให้ปีก
ไม่เฮ็ดดีดีก็มัก <laughs> โอ้ยสี่สิบเก้าคนแล้ว ไหลๆให้ถึงร้อยคนได้ไหมคะมีแนวสิเว้ามื้อนี้เจ้าของช่องสิเปิดใจค่ะ
ฟัด ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดนานมาก
มื้อนี้ของช่องสิเปิดใจค่ะช็อกค่ะ
ช็อก
โอ้เอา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 
อุ้ยอุ้ย มาถึงบ้านพักก็ได้เหมาเลย
ช็อกค่ะ
ก็จะพาไปดูป้าย
ไปเลยไปนี้เหรอคะ
ตายเอาไปใส่แล้ว
แต่ว่าพี่แต้ว
เอาพี่น้องคือบ่เว้านำแน่พี่น้องเว้าหนูแน่
พี่น้องคือบอกคอมเมนต์อุ้ยจะลงไหลเด้อบัดนี้
คือเป็นหน้ามนๆวะ
เมื่อวานพี่แจ็คมาพี่แจ็คก็มาเลี้ยงพิซซ่าเด็กๆเป็นภาพค่ะป้าอยู่ตรงโน้น
สวัสดีพ่อปัญจาค่ะ
เจอกันวันเปิดฤดูกาลนะ
เอออีหยังข่อยคือขั้นเถอะ
แม่ค่ะโสดปะครับ โสดจ้า บอสรู้ว่าว่าเป็นเม่นไผ โสดโสดมากโสดจริงๆโสดแบบจริงจัง
อันนี้ของพี่โบเหรอคะ อ๋อพี่โบแบ่งกินใช่ไหมคะ
โสดที่สุดในโลก
อืม
เอ็นดู
อืมน่าอร่อยจังเลยเอามานางเอกค่ะโอ้โหอืมสวยจังอืมอืมอืมหน้าใสมากเลยใสมาก
ว่าเหตุการณ์เหตุงานตีมากวนอาดา ใส่หัวไป
นมัสการแจมแจมค่ะ
พี่ก็บาคารถจับพี่ใจค่าน้ำมันไป
บัวให้จ่ายจ่ายมาเลย
โอ้ย
ใจค่าน้ำมันแม่จ้า
เหนื่อยเลยเนาะ เมื่อคืนนี่ไอ้ฟิล์ม ลูกศิษย์เขาเหลือเอาสิซะพี่โบ
เดี๋ยวเรานับเรานับปีกไก่
หนูจะเก็บไปพี่โบใจหนูในเด้อ
พอลงเบิร์ดเลยจังนับ
เอาสองร้อยเนี่ย เก็บไปใส่ลูกศิษย์กินน้ำสามีสองคน
เอาอะไรของพี่กอมแปม
ไม่นะ
บอกน้ำมันเสียหาเสียชีพเด้อี
พี่โบพี่โบเดี๋ยว
นักดนตรีได้กินหมดนะ
พี่โบเดี๋ยวเงินใจโม่สองร้อย
อืม เออ
เอาหนูเอาไปไว้ตู้เย็นนักดนตรี
คิดฮอดแท้
นักดนตรีได้กินทุกคนนะคะพี่โบ
คิดฮอดอีหลีย่าเจ้าบ่มา
เมื่อย เมื่อยหัวใจ
หมูข่อยหมูข่อยตั้งร้านลูกชิ้น
นักดนตรีได้กินทุกคนนะคะ
ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ
เบิดทุกคนกับสิมาโฮมกันอยู่ร้านลูกชิ้น
โมอยากกินสีแดงๆอ่ะ
มาโฮมกันอยู่ร้านลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลาก็อร่อยนะ
ไม่หรอกไม่หรอกรอบนี้ไม่อร่อยเท่าไหร่
ร้านดนตรีสดกี่โมง
อันนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วนะ
ของขวัญค่ะ
หืม
ทุ่มครึ่ง เลิกงานแล้วค่ะคนสวย
สวัสดีห้าสิบท่านค่ะ
บ้านฮักน้องฟิล์มนี่ยังให้เสียหนาด้วยค่ะ
เลิกงานแล้วค่ะกำลังสิเมามาซา
สวัสดีคุณหลอยคุณยโสธรเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาคุยกัน
ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
ว่าก็แพ้ไปนะคะ
โอ้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
พี่จุนพี่จุนพี่จุน จุน จุน จุนจาน ครับ พิมพ์เข้ากลุ่มหน่อยว่าร้านดนตรีสดรุ่นขึ้น
อักอายวันนี้อยู่ที่
แรงหมวดสูง ว่านไปกินห้องกระเบาไหวขอนอนข้างล่างเลยค่ะ
วันนี้มีมีถ่ายซีรีส์ไหมคะวันนี้จิ๋วมีถ่ายซีรีส์ไหมพี่โบยังไม่ได้ทักหาเลย
ว่าเมื่อวานพี่แจ็คมาพี่แจ็คมาจาก
ของขวัญโอ้
นั่นแหละคือมึงปืนใส่กูตกใจอะล่ะ
ก็คือข่อย
โอมสวัสดีค่ะ พี่เอวาเอวา มาค่ะ มาเหมาลูกชิ้นน้องน้อง แตงโมเลยน้องแตงโมเปิดร้านขายลูกชิ้น
มาค่ะ วันนี้มีลูกชิ้นทอดมีข้าวไข่เจียวค่ะพี่น้อง
ทุกคน น้องแตงโม น้องแตงโมขายมีข้าวไข่เจียวด้วยเหรอไหนบอกว่าเขาอันนั้นแล้ว
มี
บ่เอาปีกไก่ออกมา
ไหนบอกว่าเขาเหมาแล้ว
บ่มีบ่มีคนเหมาอยู่เหมาให้แน่
ยายอันนี้ทอดได้ปะ
อันใด
เหมาข้าวไข่เจียวให้แน่
เอาอันใด
กล่องละสี่สิบบาทเหมาให้แน่
ใช่ค่ะ
คนดูตั้งสี่ร้อยคนเนี่ยเมื่อกี้พี่พี่หญิง
ตอนนี้น้องแตงโมกำลัง เอ่อทอดลูกชิ้นให้หน่อยค่ะ
แรง
เอาทอดไข่เจียวกินหน่อยเร็วๆทอดข้าวไข่เจียวกินหน่อยหิวข้าวอ่ะ ตอนนี้หิวแล้วตอนเนี้ย
อาทิตย์ละ
<laughs> ป้าไปทอดดิ ป้าไปทอดไข่ดิ
มา เอาตังค์มาสี่สิบไปเทไหนเลยเนี่ย
อีกจักหน่อยสิได้ลงไหลแล้วค่ะพี่
ฮะ
เอาตังค์มาสี่สิบไปเทไหนเลย
น้องเพราะว่าเดี๋ยวคอยสิรับเป็นสี่ตัว
เอามาร้อยแปดสิบแปดบาทก่อน
เขาทุนร้านลูกชิ้นเขา
เอาก็เขาบอกว่า เก็บตังค์น้ำพี่โบ
โอ้ยเสียโง่เสียหาเสียส
เดี๋ยวจะโทรหาไม่แจกเดี๋ยวจะโทรหาพี่แจก
ี
ตอนนี้กำลังจะหยุมหัวกันแล้ว
นี่ไงดูดูพี่แจ็คมาแล้วพี่แจ็คพี่พี่แจ็คมาเนี่ย พี่แจ็คมาดูเฉยๆพี่แจ็คบอก <laughs> เหมาหลายรอบแล้ว
พี่แจ๊คมานั่งนี่ค่ะเร็ว
จ้า
<laughs>
เอาลูกค้าอยากได้พักเพิ่ม
พักต้องซื้อเพิ่มอีกห้าบาทค่ะ
พักต้องซื้อเพิ่มเด้
ค่ะ ก็ค่ะขายลูกชิ้นกับไม่ค่ะไม่ได้ขายผัก
บอ
ขายลูกชิ้นแถมแล้วแถมใหม่
โอ้ยออกเด้อ โอ้ยอย่าเพิ่งเอา
เอาไม่ไม่นะ
ขายลูกชิ้นแถมใหม่ค่ะ
แล้วแต่หนูเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ก๊อฟจะเอาให้หนูเปล่า
เท่าไหร่เราเดี๋ยวจะโทรหา
ขายผักเหรอเนี่ย
ฝนไม่ตกค่ะ
ไม่หมายถึงว่า หมายถึงว่าพี่ซื้อของค่ะโอ้
มีมีทางแรกสตอ
เด้ค่ะ
สวัสดีแม่น้อยด้วยนะคะ
รี่
เอาถุงชาเบียบอยู่ใส่หมู
ดังเลย
มึงถือไปไป มึงถือไปไปข้างใน
เอา เอา
มาสปอนเซอร์
เอาก็ว่าถือเอาเอาเนาะเอาไปทางไหน
เอาก็เอาก็เอาก็ก็เอามันเป็นน้ำน้ำมันมันแม่ก็เลยเอาว่างให้แม่
ว่าเอากันนึกว่า พี่พี่ก๊อฟ
กับเขาอยู่อยู่หันอยู่บ้านอยู่
เป็นแล้วเหลือที่ดูสิ
ในบ้านก็มี
พี่เอาใหม่
เหลือที่ดูสิ เพลงบ่ทันได้เล่นมีบักหลายเลยต้องซ้อมมื้อนี้อะ
กะฮันละ แต่พี่พยายามดีสิ
มาหาแม่
พี่เอาเพลงเพลงเตยของเฮานะคะเพลง
กินอะไร
มันกอดไม่โหด
มัน
มันกอดยาก ข่อยซ้อมเป็นมื้อ
เมย์อะ
เพลงวันอ่ะ
อะไรคะ
แต่ว่าน่าจะโน้ตน่าจะเหลืออยู่ว่ะ
ขายลูกชิ้นขายลูกชิ้น เออบอกให้หนูเนี่ย
มันดูว่าดีมันดูว่าดี
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรหาส่วนตัว
เอาอีกก็ได้ด้วยค่ะห้าร้อย
โอ้ก็ยื่นอันกล่องไปทั้งคุณเอา
เอาอันนี้
ขายลูกชิ้นพี่ท็อปจะเลี้ยงลูกชิ้นเด็กๆใหม่
ให้มีก่อน
เมียกว่าใส่เนี่ยเปิดทางกับคุณพักเนี่ย
นี่ไง
หาว่ะ
ร้านลูกชิ้น
โอ้ฟิลเตอร์แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะ
ขายที่ไหนขายอยู่สำนักงานค่ะสำนักงานหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
เก่งมากเลยขอบคุณ
เอายังก่อน
เอาคุณพัก
ขอบคุณหัวใจเลยโอ้ยไม่เอา
เฮ้ยขอโทษค่ะพี่โบหนูหนูลืมข่าว
อันนี้อันนี้น่ะเดี๋ยว เปล่า เปล่ากิน
รีบดูนะคะรีบดูก่อนโดนลบค่ะ
เป็นยังอ่ะ
อุ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย
ขอบคุณน้องท็อปเลี้ยงลูกชิ้นเด็กๆอีกห้าร้อยบาทนะคะ
เย้
เดี๋ยวนะที่พ่อขายมึงลูกชิ้นเนี่ย
พอ
มีค่ะหนูสามารถขี่ไปซื้อได้ค่ะ
มีอยู่ ขอบคุณนะคะ
เอาบ้านฮักเนี่ยบ้านฮักหนูไปไหนเนี่ย
เย้ค่ะน้อง
เออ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 เอ
อ้าว
มื่อนี้ขอบคุณบานหักลูกกอบอุทุมพรเลยเด้อ
อันนี้คุณจักไว้อย่างนี้
เอ้โมโม่มื่อนี้ขอบคุณบานหักลูกกอบอุทุมพรเลยเด้อ
ขอบคุณบ้านฮักลูกกอล์ฟอุทุมพรค่ะ
ค่ะ เลี้ยงลูกชิ้นเด็กๆหนึ่งพันบาท
ฝากบอกเสื้อดำข้างหลังอย่ากินเยอะนะฝากไม่น้อย ฝากบอกเสื้อดำข้างหลังอย่ากินเยอะนะไม่น้อยบอก
แม่เลี้ยงลูกชิ้นเด็กๆไหมคะ มาค่ะ
แม่น้อยไม่ต้องเลี้ยงอะไรเลยค่ะพวกหนูอ้วนไปหมดแล้วค่ะ
แม่น้ำหนักหนูขึ้นห้าโล
พี่แพทมาแล้ว
อยากจะร้องไห้
ไม่หนูไม่ให้แม่น้อยเลี้ยงหนูจะเก็บแม่น้อยไว้
เอา มันมีหลายเซตมองเป็นเซตเป็นเซตไป
ขายที่ไหน อยู่ที่
น้องแตงโมขยันจังพะนะ
อยู่บ้านพักหมอลำค่ะขายให้เด็กๆ มันเป็นเซตไปเรือผักกับน้ำจิ้มด้วยค่ะมีผู้ใดสิซื้อให้ใส่เพิ่นบ่เพราะว่าหมูขายลูกชิ้นไม่
มีข้าวไข่เจียวกล่องละสี่สิบบาทน้ำค่ะ
อืม
ฝากข้าวไข่เจียวครัวณตะวันด้วยนะคะ
เพิ่นบ่อยากขายปานใดค่ะเพิ่นรวยแล้ว ร้านไข่เจียวแล้วเพิ่นขายเอาสังคมซื่อๆจ้า
น้องโมยังน้องเมย์ยังขึ้นพรพก็ว่าไม่ได้ขึ้นไหนแล้วค่ะ
จ้า
ไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คือพี่มิกเป็นเอ่อทำทีมดนตรีนะคะ
สู่เขาเด้อพี่
ทำทีม backup นะคะ
คุณหมอคุณหมอ
มาประจำการอยู่ที่หมอลำเสียง
หมอสนามหมอกระเป๋าตี
กระเป๋าขายที่บ้านพัก
แจ๋วนะคะ แต่รถเมย์ไม่ได้ขึ้นที่ไหนนะคะ ปีนี้รถเมย์พักผ่อนนะคะ
จะได้ไปหานะคะ
ปีนี้รถเมย์ไม่ได้เป็นหมอลำนะคะ รถเมย์จะเป็น creator นะคะ
เอาอย่าง อันนี้เหรอมีฟ้าฟิล์มมัน เอาถอด ปีกไก่
เอาปีกแดง
ปีกไก่อยู่ไหน
มีเป้าหมายสายฟ้าแลบ
อันนี้ของใครนี่
ก็ถอนไว้เลยเพราะเป็นร้อยหนึ่งแล้วที่ว่าเพิ่น
โอนให้เจ้เลยโอนมาบัญชีเจ้ก็ได้
ที่ว่าเพิ่นนั่นเมาแม้มันหนึ่งร้อยแล้วเหลืออีกสี่ร้อย
โอนมาบัญชีเจ้ก็ได้ครับ
ถ้าไม่มีใครกินก็มาทางนี้ก็ได้นะคะ เอ่อเพราะว่า ก็หิวอยู่นะคะ แอบหิวอยู่นิดนึง
เหลืออีก
พี่น้องสิเมาเขาไข่เจียวก็ได้เด้อค่ะ
พี่แจ็คไม่ออกมานั่งเล่นข้างนอกอ่ะ
สวัสดีพี่ปา
เอาเก้าอี้มานั่ง เอาเก้าอี้มาให้พี่แจ็คหน่อย มีเก้าอี้อีกไหม ป้า ป้ามานั่งนี่
โอ้ขอโทษค่ะ
ขอบคุณบ้านทางพี่แพทค่ะ
ค่ะ
อีก
พี่เพชรมีข้าวไข่เจียวด้วยนะคะ
ห้าร้อยค่ะ ข้าวไข่เจียวเพิ่งขายเอาสังคมเหรอ พี่แพท
เนี่ยเพื่อน
อยากกินข้าวไข่เจียว
ว่าไหมไทยหัวใจเดิมกับไหมไทยคนเดิมเป็นเพลงเดียวกัน
คนละเพลงเดียวกัน
ขายเอาสัก
เพลงอะไร
หยุดเสียใจเถิดน้องไหมไทยใช่ไหมพี่ส่งหยุดน้ำตาเถิดน้องสาธิตไป แต่ไม่เป็นไร ก็เอานั่นแหละ มันจะได้ไม่แกะใหม่
ได้เหรอ
เพราะว่าไอลองจนเขาแห้งหลอกไหมไทยกันเลย ก็ไม่เป็นไร มันเป็นกรเดิมพี่พี่ก็จะ
เข้าไปหน่อยค่ะ
รู้นึกว่ามัน
เย้ปีกไก่ก็มี
บันนี้ยุดเสียใจเธอน้องยุดอีหยังเพ่ง
หยุดน้ำตาเถิดน้อง
หยุดหยุดเสียใจอหย่างก่อนมันเนาะ
ซาเดอร์เนาะ
ซาเดอร์เนาะ
เก็บไป
หนูกับแตงโมโจกตากันอยู่สองคน
มันสิไหลต่อจากเพลง
พิมพ์
จับจับจับ
อันน้ำจิ้มราดให้เนี่ย
อาจารย์เอกปุ๊บ สองวินาทีอาจารย์เอก
โอเคค่ะ เอาไว้ในช่องฟิตเลยของแม่จิ๋วเดี๋ยวพี่โบบอกแม่จิ๋ว
อันทอดทอดทอดเกี่ยวให้แจ็คท้องใหม่นะ
ฝากเงินไว้ให้พี่แจงค่ะ
สมมุติว่า
สวัสดีค่ะ
เออรอรอ
ทุ่มครึ่งค่ะ
เริ่มกันแล้ว
ได้เวลาเลย
เอาไล่ก็ไปสิ
เดี๋ยวตรงโน้ตที่กัน ห้อยกวาดก่อน จำได้อยู่ว่า นี่
ขายอยู่ใส่ลูกสวัสดีคุณแม่นะคะ
ก็ไม่ได้ซื้อ
ขายอยู่ที่เอ่อสำนักงานหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ น้องโมเป็นคนขายค่ะแม่ น้องโมเป็นแม่ค้าค่ะ
แม่น้ำหนักขึ้นห้าโล
น้องน้องโมเป็นแม่ค้าค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้ห้าสิบสอง
ตอนนี้อันนั้นดูจากความขยันของน้องโมนะคะ
ตอนนี้ห้าสิบสอง อะไรนะ
ร้อนอ่ะ
ไม่มีที่เข้าหนูก็เปลี่ยน แล้วแม่ทักแม่ทักหนูว่าอ้วนขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวนะ อันนี้ของใคร
ของชมพู่
น้ำจิ้มย่อยใส่แล้ว
ใส่กางเกงจะไม่ได้หรอแม่
สู้ๆนะลูกแตงโม
ได้นะคะ
แล้วแล้วพอหนูช้าว่าไงรู้ไหม เอาไงเนี่ย แล้วพอหนูช้าแบบ เอาไงเนี่ย เอาไงเนี่ยแล้วพอหนูเล่นแบบแม่เสิร์ฟชนะ
ลืมลืมปะเนี่ย เอาอันเอาแต่แนวกินที่เอาฝากเขาเจ้ามาของอย่างความบ่เอามา
กำลังพยายาม
จอย
มากินนี่นี่
ไม่กินข้าวเลยนะแม่หนูไม่กินข้าวเลย แต่ว่าแต่
อืม
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะส่งให้
สวัสดีพี่บ่าววังหินค่ะพี่พ่อบ่าวพี่บ่าววังหิน มาเหมา มามาเหมาช่วยน้องโมหน่อยครับ เปิดวงมาก่อนทำไมจะไปหา โอเคค่ะ พี่บ่าววังหินจ๋า มาเหมาลูกชิ้นช่วยน้องแตงโมหน่อย มาเลี้ยงน้ำน้องรถเมย์ก็ได้
หนูจะลดอยู่ค่ะแม่หนูจะลดอยู่
พ่อค่ะพ่อหายไปนานมากเลย พ่อได้ยินเสียงแจ๊กแก้วของหนูไหมคะ ไรนี่ทอดเองก่อน ก่อนที่ปิดก่อน
วันนี้หนูไม่ขืน
พี่แจ๊คแกไม่กลับ พี่พี่แกพี่แจ๊คแกไม่กลับง่ายหรอก
หนูไม่ขืน
แกแกอยู่กับรถเมล์ก่อน
แล้วพี่แจ๊คบินเช้า
เปิดวงเจอกันครับ สวัสดีสีออกจ้า
เอาจอดลงไปนี่เหรอ จอดรถไปที่สนามบิน
ก็รับแขก
แล้วก็ต้องจอยแขก ให้ผมไปส่งไหม
อุ้ยสีแบบ คิดถึงพี่ท็อปเลยอะเห็นลายชุดเนี้ย
ไม่ทำไมเราไม่ได้ขับรถเองอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้ขับรถเองยังไงก็ได้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ แค่มาคุยกันก็ดีแล้ว แค่มาทักทาย ขอบคุณมากๆนะคะ
พี่น้องคะขออนุญาตลงไปสักครู่นะคะ
หนูก็ต้องลงไลฟ์
คิดถึงข้อมูลนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณ
ต้องลงไลน์แล้วนะคะ ขอบคุณพี่แจง
เจอกันค่ะ
พี่ท็อปด้วยนะคะ จะลงไลน์แล้วเดี๋ยวพอดีจะซ้อมกัน
โอเคครับ
บุยบุยนะคะ
อันนี้ก็หาวสุดฤทธิ์อันนี้กล้องกัน หาวเต็มคำแม่ง
ไม่รู้ว่าไปอึดหลับอึดนอนมาจากที่ไหนทั้งที่ก็นอนตั้งแต่หัววัน
หัววัน ตั้งแต่เช้า
ร้านเรานะคะ แต่ว่าใครอยากจะเปิดก็เปิดใครใครอยากปิดก็ปิดให้เลยค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้อาบน้ำอาบไม่ไหว แต่ว่านอนนะเออสบายแล้ว
แล้วขึ้นรถทำไงรู้ไหมถอดเกลือบอก ถอดเกลือออกแล้วแล้วก็เอาตัวเองขึ้นรถไปสิ
เกิดอยู่ตั้งหลัง
เกิดอยู่อีกหมองนึงคนอีกหมองนึง ตลก
ป้าทำไมไม่ไม่ไปดูล่ะ
แล้วหนูกับผ่านกับกำลังปิดไฟออฟฟิศนอน พี่โบก็แบบลุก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 ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้
สรุปนอนใส่มือกัน
กระบอกกับพี่
ว่า พี่แจ็คไปนอนห้องเหรอคะ
กลับไปนอน
หนูไม่ไหวเมื่อคืนนกถึงห้องหนูน็อกเลย
หนูนอนห้องข้างล่างเลยค่ะ
ให้กำลังใจด้วยสาวๆสูๆโมเมขอบคุณค่ะ
อ๋อที่เราที่นอน
อ๋อครูมาครูมาปลุกหนู
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ